นะครับ มาดูเทคนิคกันต่อไปนะ เมื่อสามเหลี่ยมรูปใหญ่กับสามเหลี่ยมรูปเล็ก ใช้มุมยอดร่วมกันหนึ่งมุมครับ เนี่ยครับ สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับ เนี่ย สามเหลี่ยมรูปเล็กนะครับ ก็ใช้มุมนี้เหมือนกันเห็นป่ะ มุมตรง A ตรงเนี้ยเป็นมุมที่มันใช้ร่วมกัน โอเคไหม รูปใหญ่ถ้าฝั่งนี้แขนของมันคือ AB แต่ถ้ารูปเล็กแขนของมันจะแค่ AE แขนฝั่งนี้รูปใหญ่ AC รูปเล็กจะแค่ AI อ่ะพอดูออกไหมลูก โอเค สัญลักษณ์แบบนี้ครูเคยบอกไปแล้วเนาะเราหมายถึงพื้นที่ของมันนะครับเนาะเราขี้เกียจเขียนยาวๆเราก็เขียนสัญลักษณ์นี้เข้าไปแทน นะ เอาล่ะในรูปครับเขาบอกว่า ไอ้เจ้าด้าน AB เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นด้านประกอบมุมยอดเนี่ยนะเนี่ยมุมยอด A เนี่ยนะ ถูกจุด D จุด E แบ่งเป็น3ส่วนเท่ากัน เนี่ย3ช่วงเนี้ยเท่ากัน ถูกแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้า A ถึง E ก็คือเอามา2ส่วนจากทั้งหมด3ส่วนใช่ป่ะ เนี่ยถ้าลากมาถึงนี่เลยคือ3ส่วน นะ โอเค แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ AC นะครับ ที่เป็นด้านประกอบมุมยอดเหมือนกันเนี่ยนะครับ ถูกจุด F G แล้วก็ I แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันด้านเนี้ย แบ่ง4ส่วนเท่าๆกัน ตรงนี้เท่ากับตรงนี้เท่ากับตรงนี้เท่ากับตรงนี้ แต่คำว่า1ส่วนของข้างซ้ายกับ1ส่วนของข้างขวามันไม่จำเป็นต้องยาวเท่ากันนะลูกเนี่ยลูกดูเนี่ย1ส่วนของข้างซ้ายนิดเดียวแต่1ส่วนของข้างขวาน่ะยาวกว่าต้องเยอะ โอเคไหมลูก โอเค เราจะได้อย่างนี้เลยลูก พื้นที่สามเหลี่ยม AEI พื้นที่สามเหลี่ยม AEI เทียบกับรูปใหญ่ ABC ทั้งรูป เทียบกับรูปใหญ่ ABC ทั้งรูป ABC ทั้งรูป เทียบกับรูปใหญ่ ABC ทั้งรูปนะ ให้ลูกเอาสัดส่วนของแขนแต่ละข้างมาคูณกันเลยครับ รูปเล็กถ้าเอาฝั่งนี้ก่อนนะ รูปเล็ก ตอนนี้เราเอาพื้นที่รูปเล็กเทียบกับพื้นที่รูปใหญ่อยู่นะ ก็เอาแขนของรูปเล็กคือ AE เทียบกับแขนของรูปใหญ่คือ AB นี่ครับ เอาฝั่งนี้ก่อนหนึ่งฝั่ง งงไหม แล้วก็มาไล่ของฝั่งนี้นะ รูปเล็กมันจะเอา A ถึง I แต่รูปใหญ่มันจะต้องเอา A ไปจนถึง C เนี่ยก็คูณด้วย AI ส่วน AC สับสนไหมลูก โอเค A ถึง E 2ส่วน A ถึง B มัน3ส่วน เพราะว่าเจ้า2จุดนี้มันแบ่งด้านนี้ออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ที่โจทย์บอกก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้น AE เป็น2ส่วน แล้วก็ AB เป็น3ส่วน AE ส่วน AB ก็เลยเป็น2ส่วน3แล้วก็จุดพวกนี้แบ่งด้านนี้เป็น4ส่วนเท่าๆกัน รูปเล็กมันเอา A ถึง I ก็คือ3ส่วน รูปใหญ่มันต้องเอา A มาถึง C ก็คือ4ส่วน3ส่วน4ส่วน ก็เลยเป็น3ส่วน4งงๆไหมครับ ตัดทอนนะลูก3ตัด3 2 1 2 2 2 4ตัดแล้วได้1ส่วน2ดังนั้นแสดงว่า รูปเล็กเทียบกับรูปใหญ่จะเท่ากับ1ส่วน2ดังนั้นลูกก็ย้ายตัวนี้ขึ้นมาคูณลูกก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปเล็ก เท่ากับ1ส่วน2คูณพื้นที่รูปใหญ่ที่ย้ายมา งงๆไหมครับ โอเค ตอนนี้ครูยังไม่ขออธิบายที่มานะครับนะ ยังไม่ขออธิบายที่มานะ เอาฝึกวิธีการใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะฝึกวิธีการใช้งานก่อนที่มาค่อยอธิบายกันที่หลัง